สวัสดีค่ะ รถกระบะ Toyota ไมตี้ X นะคะ คันนี้เป็นรถปี เก้าหก ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะทุกท่าน แอร์เย็นขับขี่ได้สบายใช้งานได้ปกติ ภายในสวยด้วยนะคะ ตกแต่งไว้สวยงามเลยทีเดียวนะคะ รถคันนี้ ถึงจะค่อนข้างมีอายุแล้วนะคะ แต่สภาพยังดูดีมีสไตล์อยู่เลยค่ะทุกท่าน เครื่องเสียงชุดใหญ่ดังกระหึ่มกึมก้องนะคะ พวงมาลัยพาวเวอร์ค่ะ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อไปใช้วิ่งทางใกล้ทางไกลสบายๆนะคะ เจ้าของดูแลเป็นอย่างดีค่ะ หน้าเดิมท้ายเดิม สีสันสวยนะคะ เอกสารมีให้ครบค่ะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท โตโยต้าไมตี้นะคะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ถูกใจยังไงเข้าไปชมตัวรถ ติดต่อโทรหาผู้ขายกันก่อนนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ